ความอร่อยของหม่ำนี้นะคะ นอกจากจะมาจากการเลือกเนื้อที่ดีแล้ว เครื่องในอย่างตับก็ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมมากขึ้นอีกด้วยนะคะ ส่วนกระเทียมที่เรานำลงไปคลุกเคล้ากับเนื้อสัตว์ นอกจากจะช่วยเพิ่มรสชาติเผ็ดร้อน ดับกลิ่นคาว ยังทำให้หม่ำนั้นมีรสเปรี้ยวมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราคลุกเคล้าเครื่องต่างๆจนเข้ากันดีนะคะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ซึ่งเกลือนั้นจะช่วยเพิ่มทั้งรสชาติ และยังเป็นการถนอมอาหารให้เก็บได้นานขึ้นอีกด้วยค่ะ
คือหม่ำที่หลายคนเห็นเนี่ยก็จะมีหม่ำที่ยาวๆกับลูกกลมๆ
ใช่
ซึ่งก็คือนี่สองอย่างนี้ที่วางอยู่ตรงนี้
ใช่ก็คือไส้กับกระเพาะปัสสาวะ
อ๋อกระเพาะปัสสาวะนี่แหละนี่ก็กระเพาะปัสสาวะ
อ่าใช่ครับผม ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นของหมู
ของหมู
ครับผม
ตัวนี้พอเรากรอกเนื้อลงไปมันก็จะเป็นลูกกลมๆซึ่งเราจะเรียกหม่ำลูกกลมๆว่า
ใช่ครับ พก
หม่ำพกหม่ำพกส่วนถ้าเป็นที่กรอกในไส้ก็คือหม่ำธรรมดา
หม่ำพก คือหม่ำธรรมดาหม่ำใส่ไส้ธรรมดาหม่ำสาย
หม่ำสาย อันนี้คือส่วนของกระเพาะปัสสาวะหมู ซึ่งมันจะเล็กหน่อยเนาะแบบนี้
ใช่ครับ กลิ่นมันจะแรง กลิ่นแรง
<laughs> คือ
กลิ่นจะแรง
เขาจะมีกลิ่นแต่ว่ามันไม่ใช่กลิ่นฉี่มันก็คือกลิ่นเหมือนมันเปลวหมูอารมณ์แบบนั้นค่ะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็คือต้องมีตัวกรอกแล้วก็เชือกเนาะ
ใช่ กลวย ครับผม
โหนี่ก็เห็นเล็กๆว่าใหญ่เหมือนกันเนาะ
ครับ แต่ถ้าเป็นของเนื้อวัวนี่เนื้อของวัวนี่โอ้ใหญ่มากเลย
ใหญ่นี่ใหญ่แค่ไหนคะแค่นี้ได้ไหม
อัน
ใหญ่ไป
ใหญ่ใหญ่กว่านั้นก็มี
เหรอ
ครับแล้วคือยาวยาวด้วย
ถ้าเกิดว่าเป็นกระเพาะของวัว
ครับ5 โลก็มีที่ยัดเข้าไป5 โลก็มีอย่างเงี้ยครับ
เราจิ้มเพื่ออะไรคะไล่ลม
จิ้มเพื่อให้ไล่อากาศครับ
ไล่อากาศ
ไล่อากาศมันออก
ทั้งหม่ำพกและหม่ำสายนะคะ เมื่อทิ้งไว้ข้ามคืนก็สามารถนำมารับประทานได้แล้วค่ะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวหน่อยก็จะทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันค่ะ ซึ่งหม่ำนั้นจะไม่นิยมตากจนแห้งนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อนั้นแข็งไม่อร่อยค่ะ แต่ถ้าหากว่าอยากจะเก็บเอาไว้กินนานๆ แนะนำให้แช่ตู้เย็น สามารถเก็บไว้กินได้เป็นเดือนเลยล่ะค่ะ หม่ำที่ตากจนสะเด็ดน้ำและเนื้อเริ่มแห้งนะคะ สามารถนำมาทานแบบดิบหรือจะนำมาทำเป็นเมนูต่างๆแทนเนื้อสัตว์ได้ค่ะ อย่างวันนี้นะคะ เราจะทำหม่ำคั่วเป็นเมนูที่ทำง่ายแต่ว่าแซ่บหลายเลยล่ะค่ะ
นี่เป็นหม่ำพกนะคะเขาแห้งในระดับหนึ่งนะคะซึ่งไม่ใช่บอกทำเมื่อวานเอง
ใช่
นี่ข้ามคืนเดียว
อันนี้ตากพัดลม
ตากพัดลมคือผึ่งลมเอา
ผึ่งทั้งวันเลยแห้งๆครับ
ซึ่งนอกจากหม่ำพกนะคะก็จะมีตะไคร้มีพริกขี้หนูแล้วก็มีใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ตะไคร้นี่คือเราซอยเพื่อเอาไปคลุกหรือว่ายังไงคะ
ใช่ มาโขกฮะ
โขลกเลยโขลกเลยงั้นหนูซอยเพื่อโขลกเนาะ
โขกเลยฮะ หั่นโขกเลย พริก
พริกนี่ก็โขลกเหมือนกันเหรอคะ
โขกเหมือนกันครับ
ตะไคร้พริกแล้วก็ใบมะกรูดเราจะโขลกรวมกันไปเลยคือจริงๆหนูว่ามันดูแล้วทำได้หลายอย่างเนาะ
ใบมะกรูด หลายอย่างครับ
อย่างพี่เชษบอกกะเพราก็ได้
สปาเกตตี้ก็ได้
เหมือนอารมณ์เดียวกับไส้อั่วแหละใช่ไหมคะ
ได้ครับผมคือสามารถที่แทนเนื้อสัตว์ได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวเราจะทำหม่ำคั่วนะคะ ซึ่งถ้าเป็นหม่ำพกเนี่ยเราก็จะแกะเขาออกก่อน
แกะ เอาเฉพาะเนื้อข้างในครับ
ค่ะ เพราะว่าตัวถุงเขาเหนียวเนาะใช่ไหมคะนี่เห็นไหม
เหนียวครับเหนียวเหนียว
ให้ดูเนื้อข้างในนะคะ นี่เหมือนแหนมเลย อันนี้ถ้าบอกว่าที่พี่เชษบอกว่าถ้ากินดิบก็คือจะเป็นกินลักษณะแบบนี้แหละ
กินดิบโอเค กินลักษณะนี้เลยครับ
หนูชิมได้ไหม
ได้ครับ
อย่างนี้หนูชิมได้เนาะ
ครับผม
กลิ่นคือหอม ถ้าหลับตาเนี่ย นึกว่าแหนมเอาจริงนะ
เปรี้ยวยัง
เปรี้ยวนิดนึง
ครับ
นุ่มค่ะ นุ่ม เพราะว่ามันมีความเป็นเนื้อแล้วก็กลิ่นตับ บางๆเลย อันนี้กลิ่นตับบางมาก หอมกระเทียม อร่อย หนูว่ากินกับกระเทียมกับพริกตามไปนี่
ได้
อร่อย โหถ้าคั่วต้องยิ่งอร่อยแน่เลย เราแกะตัวเนื้อด้านในออกมาแล้วจากหม่ำพกนะคะเดี๋ยวจะเริ่ม
น้ำ มันนิดนึงครับนิดเดียวพอนิดเดียวพอนะฮะไม่ต้องเยอะ
ผัดแล้ว ค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะเนาะ
ครับผม
ผัดเครื่องก่อนนะคะ เครื่องก็จะมีกระเทียมพริกแล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็จริงๆก็ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว เพราะว่าหม่ำเขามีรสชาติเค็ม หอม เปรี้ยวนิดๆ ความเผ็ดก็จะมาได้จากตรงนี้แหละ
มาจากพริกตรงนี้ เราสามารถที่จะดัดแปลงทำเมนูหลายๆอย่างได้
หนูว่าผัดไข่ก็ได้
ได้ครับผมถ้าชอบแบบไหนก็คือใส่ได้เลยแทนเนื้อสัตว์ไปเลย
เนาะ ผัดไข่ก็ได้ค่ะผัดไข่เติมน้ำตาลลงมานิดนึงอะไรอย่างนี้
ครับ
ใส่หม่ำแล้วนะคะ นี่
โอเคครับนี่เรียบร้อยแล้ว
มาใส่จานนี้เลยจ้า
ใส่จานเลยครับ
หม่ำนะคะ นอกจากจะทำหม่ำคั่วอย่างที่พี่เชษทำให้เราได้ชิมแล้วนะคะ ใครอยากกินสุกขึ้นมาหน่อยนึงก็นำไปย่าง ซึ่งเวลาย่างเนี่ยก็จะย่างแค่พอแบบไม่ต้องแห้งมากให้พอน้ำตกๆนำมากินแก้มกับกระเทียมกับพริกนี่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ